สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเคลียร์กระแสนะครับ กระแสในวันนี้เรื่องร้อนจำเป็นต้องมาเคลียร์ครับวันนี้ทั้งคู่นั่งอยู่ตรงหน้าผมนะครับ เคลียร์เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มันขนาดนั้นเลยเหรอครับ
จะให้ทนได้ไงอ่ะ ดูคู่อื่นดิเวลาเขาไปไหนมาไหนอะจับมือถือแขนกันนี่ไม่เคยอ่ะ
แค่นี้เลิก
แล้วตอนนอนอ่ะสอกหัวทุกคืนเลยเนี่ย ไม่ได้นอนมา5 คืนแล้ว
เตียงมันเล็ก
ขับรถไปกินชาบูเพิ่งมารู้ว่าไม่ใช้มือจับแฮนด์มอเตอร์ไซค์เลยอ่ะคิดดูดิชีวิตต้องฝากไว้กับคนแบบเนี้ย ไม่เอาบาย
เอางี้ ผมขอถามคุณคำถามเดียวเลยตั้งแต่แต่งงานกันมา คุณใช้แชมพูอะไร
เกี่ยวกันไหมอ่ะ
เกี่ยวครับ
แชมพูเมียมั้ง
นั่นแหละครับปัญหา ถึงเวลาเคลียร์ อ่ะ Clear Men
แชมพู นั่นกับแชมพู ต่างกันไง
อันนั้นอะ แชมพูผู้หญิงแต่เนี่ย แชมพูผู้ชาย เพราะกิจกรรมผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยมันต่างกัน ผู้ชายชอบออกกำลังกายเหงื่อเยอะกว่าแชมพูก็ต้องต่างกันดิ เคลียร์ไหม
เคลียร์
ทีเนี้ย มือคุณก็จะว่างจะจับมือถือของไม่ต้องห่วงเรื่องคันอีกต่อไปชีวิตคู่ก็จะดีขึ้นเมียรักเมียหลง เคลียร์ ไม่ต้องเลิกแค่เลิกใช้แชมพูเมียเป็นผู้ชายต้องใช้แชมพูสำหรับผู้ชายใช้ Clear Men ครับ มาถึงอีกคู่หนึ่งนะครับที่เป็นกระแสอยู่นะตอนนี้ครับเรื่องเป็นอย่างนี้น้องผู้ชายเนี่ยจีบน้องผู้หญิงมาสักพักหนึ่งแล้วขออนุญาตนะพูดตรงๆนะน้องผู้หญิงเขาไม่เอา วันนี้ต้องเคลียร์ให้จบนะครับ เราทำอะไรบ้าง
คือผมก็อะทำการบ้านมาดีเธอไอติมไหม ยังไม่ทันกินไม่เสร็จเลยพี่ เขาไม่กินละผมก็เลยโอเคงั้นเราไปดูหนังกันไหมดูหนังยังไม่ทันจบเลยพี่เขาบอกว่าขอไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เขาก็ไม่กลับมาอีกเลยอะพี่จน end credit ขึ้นแล้วอะพี่
ก็จะไม่กลับมา
ยังทีนี้ผมก็เลยพาเขาไปขับรถเล่น ปุ๊บโอ้โห ขึ้นปุ๊บก็โดดลงปั๊บ
เอ้ย
ผมแม่ง โคตร
แบบใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน น้อง มันเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฟังเขาเขาก็ดูทุ่มเทนะทำไมถึงไม่เอาเขาล่ะ
คือที่เขาพูดมาเนี่ยโอเคเขาก็ทุ่มเทตามจีบหนูจริงแต่ว่ามันทนไม่ไหวจริงๆอะพี่ ไอติมเห็นว่าโรยท็อปปิ้งมาเต็มอ่ะหนูก็กินสิคะ แต่มันไม่ใช่ท็อปปิ้งอะพี่
เฮ้ย
ไปดูหนังเกาหัวตลอดเวลาจนคนข้างหลังมันด่าพี่แล้วมากกว่านั้นนะตอนขับรถอะรังแคมันปลิวใส่หน้าหนูหนูนึกว่าฝ่าพายุ หิมะ
ไม่เห็นเยอะเลยมันไม่เห็นเยอะเลย
โอ้โหแหกตาดูสิ
อุ้ย เห็นภาพเลย น้องแมน
ครับ
ก่อนมาถ่ายรายการอะสระผมด้วยแชมพูเลย
แชมพูแม่ แชมพูหมดอะ แชมพูอะไรก็ได้ที่แม่ใช้อะครับ
เอางี้ ผมจะทำให้น้องรู้ปัญหาที่แท้จริง ไปเคลียร์กันเลยครับ ดูให้ดี เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นี่อะไร
แชมพูแม่
นั่นน่ะของแม่ ส่วนของเราอะ Clear Men
แล้วมันต่างกันยังไงอะแบบไหนมันก็เหมือนกัน
แม่อายุ
50
เราอายุ
15
แม่เพศ
หญิง
เราเพศ
ชาย
แม่ชอบ
ดูละคร
เราชอบ
เตะบอล
ต่างกันไหม
ต่างจริงด้วยทำไมคิดไม่ได้เนี่ยโอ้โห โอ้โห
เคลียร์ไหม
เคลียร์ครับ
จัดการน้องลุยเคลียร์เสร็จสิ้นเรียบร้อยอีกหนึ่งกระแสนะครับจำไว้นะครับคุณมีรังแคมันรังแกคนอื่นเป็นผู้ชายต้องใช้แชมพูผู้ชายใช้ Clear Men นะครับ ส่วนคุณผู้หญิงจะซื้อให้แฟนใช้ก็ได้นะครับจะได้ใช้ไม่ปนกัน อีกหนึ่งกระแสที่เราต้องมาเคลียร์กันในวันนี้เป็นปมขัดแย้งเกี่ยวกับเจ้าของบริษัทกับลูกน้องที่เป็นพนักงานส่งเอกสารมันเป็นยังไงที่คุณบอกว่าเจ้านายใช้คุณจนคุณเนี่ยหัวเสียเลย
ให้ไปส่งของตั้งแต่เช้า ส่งเที่ยง ส่งสาย ส่งบ่าย ส่งเย็น แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น เซ็นผิดต้องไปส่งใหม่ แล้วใช้ไปต่อทะเบียน ฝากซื้อทุเรียนหมอนทอง ให้ไปซื้อของที่โลตัส ให้ไปวัดขอหวย ให้ช่วยแจกซองผ้าป่า ให้ไปจ่ายค่าสารพัด ทั้งค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ใช้ทั้งวัน ยันไปซื้อที่
ที่ดิน
ที่ตัดเล็บ เท่านั้นยังไม่พอ ยังขอให้ไปส่งลูกซ้อมเชียร์ ส่งเมียไปทำผม ส่งหมาไปสปา ส่งผ้าไปซัก และให้แวะซื้อชาชักหน้าปากซอย และให้กลับมาเอาสร้อยไปจำนำ หัวผมเองพี่ ทั้งมันทั้งอับ เหม็นระดับ10อ่ะ
ก่อนมาเนี่ยน้องพี่ใช้แชมพูอะไร
อ๋อ ไม่รู้แชมพูอะไรพี่ มันแถมฟรี มีทุกยี่ห้อ
ต้องปรับทัศนคติใหม่ช้าก่อน รู้ไหมเวลาเจอแดดร้อนเหงื่อ หัวผู้ชายจะมีความมันมากกว่าปกติ ยิ่งใส่หมวกกลิ่นยิ่งมาอับไปหมด อย่าเอะอะใช้แชมพูอะไรก็ได้อะชายไทย ใช้ Clear Men หอมเลยเป็นไง หัวหายเสีย เคลียร์หรือยัง
เคลียร์แล้วพี่โคตรดีรู้งี้ใช้นานแล้ว
ส่วนหัวหน้า คนขยันนั้นหายากถ้าไม่ลำบาก อย่าใช้งานหนักนักเลย
อ่ะก็ได้ ยังไม่สายถ้าจะละกัน
ส่วนน้องพี่ใช้ Clear Men ตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน และเส้นผมที่งดงามจะคืนกลับมา
เข้าใจแล้วพี่ต่อไปนี้ใช้ Clear Men
ทุกกระแสเคลียร์หมดจด อย่าใช้แชมพูมั่ว อย่าใช้แชมพูเมีย อย่าใช้แชมพูอะไรก็ได้ ชายไทยใช้ Clear Men สวัสดีครับ ชายไทยใช้ Clear Men